มันมีเรื่องที่เราต้องติดตามนะครับในสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของเอาเป็นว่าปีนี้ก่อนปีนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการเลือกตั้งอ่ะเยอะแยะไปหมดราวๆประมาณสี่สิบประเทศนะครับเขาก็นับนับกันละนะครับ เอ่อมีเลือกตั้งอะไรที่ไหนบ้างนะครับก็จะมีอินเดียอินโดไต้หวันมีรัสเซียด้วยเหรอนะครับแล้วก็มีสหรัฐนะฮะเม็กซิโกก็มีเวเนก็มีนะครับเซเนกัลกานาอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่าเขาก็เลือกตั้งมี ยู เค ด้วยนะครับ นะครับออสเตรียก็มี นะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยที่เราต้องติดตามก็คงเป็นเสาร์นี้ ไต้หวันนะฮะไต้หวันเนี่ยผมว่าน่าติดตามนะครับมันเป็นตัวชี้เลยว่าอุณหภูมิ เอ่อ geopolitics ความขัดแย้งทางด้านภูมิศาสตร์ในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยจะเดือดหรือไม่เดือดนะครับ ก็ มาต้องติดตามกันตอนนี้โพลล่าสุดนะฮะเขาออกมาว่าอย่างไรบ้างสำหรับเรื่องของ เอ่อเลือกตั้งไต้หวันนะครับเดี๋ยวผมดูข้อมูลให้คร่าวๆนะครับก็ มันก็มีคนแรกเลยที่ตอนนี้ตัวเต็งตัวเต็งตัวตึงนะฮะของไต้หวันนะครับเขาชื่อเขาชื่อคุณวิลเลียมไร คุณวิลเลียมไรเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะของไต้หวันนะครับเขาจบแพทย์มาจากฮาร์วาร์ดนะฮะตอนนี้ก็อายุหกสิบสี่แล้วนะครับเขาก็มีประสบการณ์ด้านการเมืองมาเยอะแยะแหละทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาดำรงตำแหน่งเนี่ยรองประธานาธิบดีของไต้หวัน สังกัดพรรคอะไรสังกัดพรรคก็ Democratic นะฮะ Progressive Party นะครับหรือย่อๆว่า ดี พี พี ดี พี พี เนี่ย สไตล์ ดี พี พี ก็เป็นสไตล์แบบ สไตล์แบบว่าไม่เอาจีนอ่าสไตล์แบบว่ามีจุดยืนแบบว่าอยากจะมี ให้ไต้หวันเนี่ยปกครองตัวเองแต่ที่ผ่านมาก็ ดี พี พี เขาก็ขึ้นมา เขาเขาก็ขึ้นมานะเป็นประธานาธิบดีใช่ไหม ทีนี้ก็ก็ไม่กล้าอยู่ดีแหละก็ถ้าถ้าเอาจริงในการที่จะให้ไต้หวันปกครองตัวเองก็เตรียมก็เตรียมก็เตรียมเจอแบบยูเครนอ่ะเอาจริง นะจีนไม่ยอมและจีนก็พร้อม fighting อยู่แล้วนะครับอ่านะครับฉะนั้นที่ผ่านมาก็เป็นแนวสไตล์ประคองตัวนะครับอาจจะมีจุดยืนนะว่าอยากจะปกครองตัวเองนะแต่ว่าก็ไม่ได้ห้าว ห้าวแบบเต็มที่นะครับคือเขาก็พยายามหาเสียงว่าไต้หวันเนี่ยก็เป็นเพื่อนจีน นะเป็นเพื่อนจากจีนไต้หวันไม่ต้องการเป็นศัตรูกับจีนเราเป็นเพื่อนกันได้ เราอยากเห็นจีนมีประชาธิปไตยและเสรีภาพเหมือนไต้หวัน ก็พูดซะประโยคแบบนี้มันก็จีนก็ไม่ชอบนะฮะ ทีนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้โพลที่ออกมาคะแนนมันไม่ถึงขนาดขาดนะครับ ดี พี พี ดูเหมือนคะแนนนำเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เยอะเพราะคนไต้หวันเขาไม่ได้อยากมีเรื่องเขาอยากอยู่อย่างนี้กันไปเรื่อยๆฉะนั้นเขาก็ อยากจะเลือกก๊กมินตั๋นคนไต้หวันบางส่วนก็อยากจะเลือกก๊กมินตั๋นนะพรรคที่ก๊กมินตั๋นเนี่ยตอนนี้คนที่ส่งใครเข้าประกวดนะฮะก็เขาชื่อโหหยัวอี โหหยัวอีอะไรอย่างเงี้ยโหหยัวอีนะครับคนนี้ก็ มีประวัติการเมืองดีนะครับเคยเป็นตำรวจมาก่อนเคยเป็นนายกเทศมนตรีด้วยนะครับคนนี้เขาก็เอียงเอียงไปทางด้านของเอ่ออยู่ร่วมกับจีนนะอยู่ร่วมกับจีนแต่ก็ไม่ได้ชัดเจนว่าโอ้โห จีนต้องไต้หวันต้องกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะฮะอย่างชัดเจนนะ ส่วนคนนี้นะคนที่สามเนี่ยเขาก็ม้ามืดนะฮะเขาเรียกว่ามาจากพรรคประชาประชาชนไต้หวัน ไต้หวัน People Party นะฮะหรือพรรค ที พี พี เขาชื่อเคอเหวินเจีย เคอเหวินเจ๋อคนนี้เคอเหวินเจ๋อ นะฮะก็สายกลางเขาก็มองว่าสองคนแรกอ่ะคนนึงแม่งก็อยากเป็นอิสระมากเกินไปคนนึงก็เอียงจีนมากเกินไปเอากลางๆเอากลางๆนะฮะ อันนี้ก็ สามคนนอกจากไต้หวันแล้วนะฮะในเดือนกุมภาก็จะมีอินโดนีเซียเลือกตั้งนะฮะประเทศนี้กำลังจะเจริญเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะฮะ ประเทศไทยก็ล้าหลังละนะฮะแล้วก็ถัดมาก็อินเดียเขาก็ expect ว่าจะเลือกตั้งกันประมาณ เอ่อเมษาพฤษภา แล้วก็ ยู เค ก็จะเลือกตั้งกันว่าเลือกตั้งกันมาครึ่งหลังของปีนี้นะครับแล้วก็ ยู เอส ก็แน่นอนว่าพฤศจิกายนปีนี้ นะครับ หลักๆแล้วเสาร์นี้เราก็ลุ้นเรื่องไต้หวันกันถามว่า ผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรถ้าเป็น ดี พี พี มา ตามสถิติแล้วหุ้นลง นะแต่ถ้าเป็น ก๊กมินตั๋นมาหุ้นไต้หวันขึ้น เดาๆว่าก๊กมินตั๋นว่ะ รอบนี้ เออผมเชื่อว่าเป็นก๊กมินตั๋นเออผมเชื่อว่าไต้หวันแบบไม่อยาก คนไต้หวันไม่อยากอยู่แบบร้อนๆเนี่ยถ้าเอา ดี พี พี มาก็ต้องมานั่งวุ่นวายร้อนๆอีกมีเรื่องกับจีนอีกบ้าบอคอแตกแต่ถ้าเอาก๊กมินตั๋น อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวันก็จะเหนื่อยเพราะว่าก็ถือว่าเอียงจีนใช่ไหมก็จะถูกแบนไปด้วยอ่านี่ก็ต้องรอติดตามดูกัน นะครับ นี้พอจบจากเรื่องการเมืองชาวบ้านเขาแล้วเราก็มาดูที่เรื่องอื่นๆกันต่อนะครับบิตคอยน์เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับกลตของอเมริกาเขาก็แอปพูฟแล้วให้สามารถที่จะ มี อี ที เอฟ Bitcoin ซื้อๆขายๆกันได้แล้วนะฮะ ปึ๊บ Sell on fact Sell on fact ไม่ใช่ Sell on fact นะ Bitcoin ก็พุ่งขึ้นไป สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ก็โดนสอยลงมาทันทีเลยนะฮะ Sell on fact เกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปนะฮะก่อนที่แม่งจะถล่มทลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันมี เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี อี ที เอฟ Bitcoin Future แต่มันไม่ได้มาจากสัญชาติ ยู เอส ตอนนั้นมันน่าจะสัญชาติแคนาดาผมจำไม่ได้ แต่พอมัน launch ตัว ยู เอส Bitcoin Future เกิดขึ้นนะหลังจากนั้นร่วงเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะรอบนี้ผมมองว่าหมดข่าวดี ระวัง Sell on Fact และก็รอดูการปรับฐานสักระยะหนึ่งของ Bitcoin นะฮะก็รอติดตามดู ถัดมาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ